รัฐบาลพยายามจะดูแลสถานการณ์นะครับให้ได้ดีที่สุดนะครับมีการใช้กฎหมายนะทุกประการนะครับในขณะที่เป็นการอารมณ์รวยผ่อนผันมาโดยตลอดนะครับไม่ว่าจะในเรื่องของ การที่จะห้ามปรามพยายามเตือนพยายามหยุดยั้งพยายามจะชี้แจงข้อกฎหมายต่างๆแล้วก็ตามนะครับการชุมนุมก็ยังคงมีการขยายตัวต่อไปอย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้เราได้พยายามที่จะ หยุดยั้งการชุมนุมที่แม้ว่าจะมีเสรีภาพได้รับการคุ้มครองอยู่แล้วนะครับตามมาตรา 44 วรรคแรกของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย แต่การใช้อำนาจหน้าที่ของรัฐนะครับจะต้องเข้าควบคุมการชุมนุมที่ผิดกฎหมายก็เป็นข้อยกเว้นนะครับในการใช้สิทธิเสรีภาพ ดังกล่าวตามมาตรา 44 วรรค 2 ที่กำหนดให้ทำได้ นะครับซึ่งวันนี้ เราก็ยังเห็นอยู่ว่าก็มีการชุมนุมอยู่ เกือบทุกวันนะครับมีการ ใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยใช้ดิจิทัลเข้ามาเพื่อ ให้มีการชุมนุมดังกล่าวมาอย่างต่อเนื่องสิ่งสำคัญที่สุดคือในเรื่องของ3ข้อเรียกร้องต่างๆเหล่านี้นะครับผมก็ทราบดี ขณะเดียวกันก็มีข้อเรียกร้องให้ปล่อยผู้ที่ถูกควบคุมตัวการยกเลิกประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญและเรียกร้องการปฏิรูปสถาบันนะครับซึ่งหลายเรื่องนั้นอยู่ในขั้นตอนการดำเนินการอยู่แล้วนะครับซึ่งทุกท่านก็ทราบดีอยู่เช่นเดียวกันในปัจจุบันก็ศาลนะครับศาลได้เป็นผู้อนุญาตให้ปล่อยตัวผู้ถูกคุมตัวหลายรายนะครับ หลายครั้งถึงแม้ว่าการชุมนุมนั้นจะ เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับแต่บางแห่งก็ยังมีความรุนแรงเกิดขึ้นอยู่ปฏิบัติในสิ่งที่ไม่สมควรนะครับ เพราะนั้นผมก็เป็นห่วงตรงนี้นะครับรัฐบาลก็มีความเห็นชอบร่วมกันจนท่านทำให้เกิดการประชุมในวันนี้นะครับ แล้วก็เราไม่อยากให้เกิดการปะทะกันไม่อยากเกิดการจลาจลในบ้านเมืองนะครับรัฐบาลมีหน้าที่ในการที่รักษาสิทธิ์ของคนไทยทุกคนทั้งประเทศนะครับซึ่งมี70ล้านคนเนี่ยนะครับ สิ่งที่ผมมั่นใจว่าที่ผมมั่นใจในวันนี้ก็คือคนไทยทุกคนไม่ว่าเราจะมีมุมมองด้าน การเมืองอย่างไร แบบไหนแต่ทุกคนผมเชื่อมั่นมาทุกคนยังคงรักชาติรักวัฒนธรรมรักรากเหง้าและคุณค่าของความเป็นไทยแต่เดียวกันเราก็รู้ว่าเราต้องการอนาคตที่ดีสำหรับประชาชนและประเทศสองเรื่องนี้ เราก็พยายามดำเนินการอยู่มาอย่างต่อเนื่องนะครับเรื่อง รักในรากเหง้าของความเป็นไทยเรื่องความต้องการอนาคตที่ดีสำหรับลูกหลานเยาวชนไทย รัฐบาลพยายามทำอย่างเต็มที่นะครับเป็นสองเรื่องที่น่าจะเดินไปด้วยกันได้ เราต้องหาทางแก้ไขที่นำพาประเทศไปสู่อนาคตที่ดีขึ้นนะครับอย่างมีหลักการมีเหตุผล นะครับมีความ ถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างต้องเป็นไปตามกฎหมายทั้งสิ้นนะครับไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม นะเราจะต้องไม่ทำลายอดีตที่มีคุณค่าของเราซึ่งแบบนั้นเราจะได้สังคมที่แข็งแรงนะครับสังคมที่มีรากเหง้า ที่ อย่างรากลึกเข้าไปในหัวใจของคนไทยทุกคนนะครับสังคมมีรากเหง้าที่ดีจะอย่างรากลึกและมีความเจริญก้าวหน้าอย่างยั่งยืนต่อไปนะครับ ผมเองในนามของรัฐบาลในนามนายกรัฐมนตรีรู้ว่าทุกอย่างอาจจะต้องเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาของโลกปัจจุบันโลกแห่งเทคโนโลยีโลกแห่งดิจิทัลแต่เราต้องยอมรับนะครับว่าในประเทศไทยของเราคนจำนวนหลายล้านหลายสิบล้านคนนะครับก็ไม่อยากเห็นการเปลี่ยนแปลงในลักษณะที่เกิดความวุ่นวายสับสนโอลหม่านนะทุกคนก็มีความเชื่อของตัวเองเขาเห็นเขาเชื่อมาตลอดชีวิตของเขาเพราะนั้นเราจะต้องมีความสมดุลระหว่างความต้องการของแต่ละคนกับความต้องการของคนอื่นๆในสังคมด้วยได้นะครับอย่างสร้างสรรค์ วันนี้ผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าพวกเราจะใช้โอกาสใช้เวลาร่วมกัน2วันในสภาอันทรงเกียรติแห่งนี้เพื่อปรึกษาหารือกัน นะครับ ท่ามกลางสภาวะการที่จะมีการหยิบยกเรื่องสำคัญหลายเรื่องขึ้นมาพูดคุยกันในสังคมในสภาเราทุกคนในที่นี้ควรต้องรวบรวมสติปัญญา ทั้งหมดที่เรามีความคิดความสามารถและหัวใจของพวกเราทุกคนรวมทั้งเลือดรักชาติทุกหยดในตัวของพวกเราร่วมกันคิดและทำในสิ่งที่สร้างสรรค์ที่จะเป็นประโยชน์สำหรับประเทศชาติทำให้ประเทศเดินหน้าไปได้อย่างแข็งแรงยิ่งขึ้นและมั่นคงยั่งยืนโดยทำในสิ่งที่ถูกต้องที่จะเป็นประโยชน์กับประชาชนคนไทยทุกคนในระยะยาวเพื่อจะนำพาประเทศให้พร้อมกับอนาคตที่ดีแต่ก็ปกป้องอดีตอันมีคุณค่าไว้ด้วยนะครับ คณะรัฐมนตรีเห็นว่ากรณีที่เกิดขึ้นนั้นเป็นปัญหาสำคัญเกี่ยวกับการบริหารการแผ่นดิน จึงสมควรฟังความคิดเห็นของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและสมาชิกวุฒิสภา ตามวิถีทางของรัฐธรรมนูญนะครับโดยการเปิดอภิปรายทั่วไปในการประชุมร่วมกันของรัฐสภาตามมาตรา 165 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยในปัจจุบันนะครับฉบับปัจจุบันหากสมาชิกรัฐสภามีข้อเสนอใดที่สามารถปฏิบัติได้เป็นประโยชน์และก็ไม่ก่อให้เกิดปัญหาใหม่ แทรกซ้อนติดตามมารัฐบาล จะขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับและจะรับไปพิจารณาดำเนินการต่อไป ส่วนตัวผมเองนั้นเชื่อว่าพื้นฐานสังคมไทยนั้นคือการเป็นห่วงเป็นใยซึ่งกันและกัน เมื่อเราทำแบบนั้นได้การเป็นครอบครัวใหญ่ครอบครัวเดียวกันครอบครัวประเทศไทยนะครับแม้ว่าเราจะมีเรื่องที่ไม่เห็นด้วยกันบ้างแต่เราก็จะยังรักกันได้ตลอดไปนะครับขอขอบคุณครับ